งอพระจอมพงศ์ทรงสังเกตเธอนาคนในประเทศชาติ พระจอมพงศ์ทรงสังเกตคนในประเทศชาติ วิปริตคิดประหลาดเธอนาเสียนักหนา พ่อแม่ลูกไม่ทุกห่วงบ่วงชะตาจะเรียกหาความกตัญญู ยุคนี้ดูเราละ บุญคุณเคยอุ้มชูและนูลืม ไม่ปรากฏพันพุกลูกหรือหลาน สื่อมวลชนก็พาดหัวตัวเท่ามันจะตั้งนิทานองค์ราชา กับมหาเทวี จะตั้งนิทานองค์ราชา กับมหาเทวี หากมนุษย์หยุดนินทาว่าคนอื่น
รถทั่วเมืองราช สีมา
ยอมเดินยืน
สุดเววา
นั่งนอนสังวรอยู่
ใจหายเมื่อไกล
คอยกำจัดโลภโกรธหลงในตัวกู
สว่าง แววเสียงเพลง
สังคมจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเอ่ย
จากแดนอีสานเมื่อสาง
พี่น้องครับ ที่นี่คือหมู่บ้านพิกุลทอง
คนรัก
ซึ่งมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่สร้างฐานะด้วยความขยันหมั่นเพียร
กลับมา รักษา
จนมีฐานะค่อนข้างดีแล้วครับ
แลใจ
คือครอบครัวของลุงพรป้าพิน ลุงพรป้าพินมีบุตรชายอยู่สองคนครับคนพี่ชื่อว่านิรันดร์น้องชื่อว่าธันวา แต่สำหรับธันวาผู้น้องนะได้เรียนจบมัธยมปลายและขณะนี้ตาพรยายพินได้ส่งไปศึกษาต่อในเมืองหลวง ส่วนนิรันดร์ผู้พี่ก็ไปรับผิดชอบทำมาเลี้ยงครอบครัวและค่าเล่าเรียนของน้อง วันนี้สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนบ้านนายยอดทองในสีแก้วมานั่งล้อมวงคุยกัน ติดตามหาความเข้าใจต่อครับ งอนี้ครอบครัวตาพรเกษตรกรลัก มีลูกรักมีสดชื่นคุณพินนางให้คืนคม ลูกพลานสับและคาดแคลนแสนระทมแต่ชื่นชมผู้พี นี่ที่ได้พึ่งพา ที่ช่วยเหลือกิจการนี่งานทางบ้านแต่รำคาญในตัวน้อง ไอตัวน้องชายมันไล่ปัญหา การคบเพื่อนแต่ละที่ล้วนแต่ขี้ยาจากหน้าตาวิจัยรู้ คุณพินหน้าล้วนมู่มัน เพราะมีเพื่อนแต่ละคนนี่จนความคิดมาเป็นมิตรลูกเรา เน้นตองหน้าเท่าแต่เป้ากับพลาน ดูหน้าตาพวกเขาก็ล้วนเอาการเข้าในบ้านต้องสังเกต เจตนา คือเป็นศัตรูหรือมิตรคิดไม่ถูก คุณผิดเออนี่คิดไม่ถูก เป็นศัตรูหรือมิตรคิดไม่ถูก นี่คุณพินนะ ตักเตือนลูกแต่ละที่มันก็มีปัญหา ลูกสองคนกำเนิดตั้งแต่คุณเกิดมาไม่เคยดุด่าหรือทำให้จำใจ นี่คุณพิน คุณพิน ในหมู่บ้านพิกุลทองนี้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่มีฐานะ นะ รวยมากว่าเปือนและในละแวกนี้หรือในชุมชนเนียน คือหมายความว่าชุมชนบ้านโคกพิกุลทองนี้เราอย่างเบี้ยว่าเปือนเราความขยันของเราทั้งสองคนคือคุณกับผม นะ เราเลยทำกิจกรรมตามธรรมชาติหรือบริโภคกันทุกคืนจนมีลูกสองคน ไอ้คนโตเนี่ยนี่ชื่อนิรันดร์ ไอ้คนเล็กชื่อว่าธันวา เราก็ส่งเสียให้ลูกหรือได้รับการศึกษาจนจบมัธยมปลายหรือหมอทั้งสองคนแล้ว ความตั้งใจของคุณกับผมคืออยากให้ลูกเรียนต่ออย่างขี้มูขี้ม้าให้จบเป็นญาตรีแบบนั้นแหละนะ ให้จบในเมืองหลวงนู้นทั้งสองคนแล้วแต่ว่านิรันดร์นั้นต้องจบก่อน แต่ธันวาตัวน้องมันไม่ยอม ยิ่งต้องให้ธันวาไปเรียนก่อนส่วนนิรันดร์ก็ต้องประกอบอาชีพทำนาทำสวน เรื่องที่เรื่องนี้คุณมีความคิดปันปรือมั้งอะคุณพิน คุณพ่อนขา ดิฉันไม่เคยสบายใจเลยเจ้าค่ะ เพราะตั้งแต่ท่านว่าไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในเมืองหลวงมันเขียนจดหมายมาเดือนนึงไม่ต่ำจากสองสามฉบับ ข้อเบียเลย ดิฉันก็เลยตอบตักเตือนไปแล้วว่าให้ประหยัดในการใช้จ่ายให้สงสารนิรันดร์ผู้ผีมั่งนั่น เออ เราต้องทำงานนักกว่าช่วยเหลือครอบครัวและขาเหล่าเรียนนี่ดีมีเพื่อนบ้านสองคน จึงเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรของนิรันดร์ที่มาช่วยทำงานคือคุณยอดทองกับคุณซี่แก้ว อ่าใช่เลยก็ขอบใจคุณยอดทองคุณซี่แก้วเลย ไอ้แก้ว แก้วเออ <laughs> ใช่ครับ ไอ้ยังพูดสู้ปราบ แล่งเพราะหูแต่สู้ครอบครัวลุงพรปาปินไม่ได้ เออ คือแกพูดสุภาพนี่ กับคนตันลูกเรียกลูกตันล้านเรียกล้านตันรุ่นคุณรุ่นราวคราวเดียวก็เรียกคุณทุกคนเลย ขนาดกับพระนี่ก็ยังเรียกคุณสมภารเลย คุณสมภารเออ คุณผู้ใหญ่บ้านคุณอบต เออหันวันก่อนเผื่อนแกตายบอกกลัวไปหันคุณชอบ <laughs> คุณชอบเออ แกสุภาพนี่ อ่า แต่ว่าแกสองคนแกมองโลกช่วยห้ามเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ ขนาดแมวแกตั้งชื่อเป็นควายรังเพนนะ อันแมวแกชื่อคริตตี้ตัวนึง <laughs> ชื่อคริตตี้เออ มาสองตัวไอ้ตัวผู้ชื่อทอมมี่ ไอ้ตัวเมียชื่อคุณเอ็นนา ไอ้คุณทอมมี่แกกลายเป็นช้างแล้วแหละของขี้เรือนกินไม้ค้นแล้ว <laughs> คุณเอ็นนาก็แกกลายเป็นหูเลื่อมแล้ว พ่อมยาวแกว่าแล้ว วันนั้นเรารับอยู่ปากเลยกูเว้นลายลายคุณเด็กว่าป้าเจ็ดตีน กูเหยียบรำปังปังปัง มาเลยก็ร้องปังปังปัง ไม่มีแรงร้องอ่ะ โตกเลยทองเออ ก็หวานธรรมชาติสร้างนี่ใช่ใช่คนทองเออ ธรรมชาติสร้างนี่ใช่ใช่คนเออ ดินฟ้าอากาศภูมินิเวศสร้างนี่ใช่คนมึงเล่ปากเนื้ออะไรทอง ซอยปากเนื้อลมมันไม่ปัดป้าน เวลาเย็นก็เย็นจริงหนาวจริงหิมาลงเห็นไหม คนก็พูดปลอเจ้าเจ้าเจ้าเห็นไหม เพลงก็ปลอแล้วแววเสียงซึ้งเห็นไหม หันมาภาคอีสานนี่ภูมินิเวศภาคอีสานนี่มันร้อน ทำไรต้องแคบแคบ ขนาดเพลงไงโอ้ยมันแต่จะขวางทันไหมเพลงอีสาน เออพอมาภาคใต้นี่คนหม้อเนี่ยทองหนักลิงคนภาคใต้ นั่นเออทำไรก็อ้อขึ้นก่อน มึงเลยนั่งโนรานต้องอ้อขึ้นก่อนเผื่อเนี่ย นั่งโนราเออ แต่ว่าคนให้พูดเพราะคนภาคกลางเลย คนภาคกลางแค่กรุงเทพปริมณฑลนั่นเขาพูดเพราะ พูดเพราะพันเพื่อ อันวันก่อนเขาเล่ามีสองคนพวกเมียยิ่งคนชายคนแหมนแล้ว กันพวกเมียกับยิ่งคนชายคนนั่นแหละ พวกเสืออุดรเมียเสือพานอ พวกอุดรเมียเสือพานอนั่นแหละ นี่เป็นข้าราชการตัวเล็กๆนี่ ทีนี้ปรากฏว่าผู้อันอุดรนั้นทางราชการสั่งไปทำราชการที่เชียงใหม่ พอไปราชการเชียงใหม่นั่นแหละ ก็ลาเมียพานอไปเชียงใหม่ ไปเจ็ดวัน พอวันที่เจ็ดโทรมาบอกพานอว่าพานอ พรุ่งนี้พี่วันนี้พี่จะกลับแล้วนะ ก็จะถึงประมาณสองทุ่ม อ๋อเหรอคะ นอจะคอยดอนค่ะว่ะ นอจะคอยดอนนั่นเนี่ยรออ่ะ ทีนี้ปรากฏว่ารถมาเที่ยวตามทางเที่ยวแล้วเที่ยวนครสวรรค์เที่ยวอะไร รถกองอุดรเสียนั่นเนี่ย ก็โทรมาบอกเมียแล้วว่า พนอดอนไปไม่ได้แล้วนะ รถเสีย ก็พอหลงเจ้าลบมาถึงบ้านเขตคำแล้วมาถึงกับเมียต่อหวานแหม พี่ดอนไม่มีสัจจะลูกผู้ชายเลย เมื่อคืนปล่อยให้นอคอยดอนทั้งคืนเลย ให้นอคอยดอนทั้งคืนนั่นแหละ บอกขอโทษที่รัก รถมันเสียนะจ๊ะไม่เป็นไรคืนนี้พี่จะให้นอกอดดอนทั้งคืนเลยวะ ให้นอกอดดอนทั้งคืนนั่นแหละ ถึงเมียว่าจริงนะดอนนะ ดออย่าหนีนอนนอนนะไอ้เลยว่าว่าดอนอย่าหนีนอนนอนนะ ก็แรงโปรดมึงเรียกคนแถวนั้นแถวปากกลางโอ้ปนันนั่นเนี่ย โอ้มึงรู้ไรเรื่องรู้ไรเรื่อง นี่ร่างไอ้ทำใจติดอยู่ในว่างนี้ เรื่องไรลาวอะร่างสายทิศอยู่ เรื่องปินน้นแก่ตาล่าปีเดียวคนจำไม่ได้สมัยหญิงหลัก กูกันละจำเลยทีฮะ โอ้มึงกันกันเลย นึกว่าเรื่องย่อยๆนี่กูจะไปเชื่อแหละช่องมาตรฐานนี้ มึงแหละเขาปิดแก่ขวนน้ององเขาปิดแก่ประจวบ เราอาญาช่องปี เหตุแม่กูตัดสินสามปีไม่ทำความผิดมาก่อนเราโทษได้เลือกปีออก นึกว่าศาลอุทธรณ์ต้องลุดเลยตา หมอศาลอุทธรณ์ไม่มีเหตุผลเลยจะยกความดีจำเลยอย่างแม่ติดเท้าเดิม พอศาลฎีกาตั้งใจคุณหนุ่งข้าสั้นไว้เสร็จ กล่าวว่ากินข้าวแดงแหมนที่นี่ เหตุผมลุดเวอลุด เออศาลตัดสินแบบเรือ ว่าจำเลยไม่ได้ทำโดยเอ่อเอ่อ เอ่อเป็นรายได้ของตัวเองจำเลยไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อส่วนรวมแต่ว่าผิดกฎหมายผิดถนนสาธารณะหน้าโรงพยาบาลตาล่าอย่างนี้โรอาญาที่ผีอยู่นี่ควร มึงหรือ แม่งร่างตอม แต่ว่ากูกูไม่ประมาทคนมันกูต้องเออสอยออก กูแต่งเพลงไว้เซ็ต แต่งเพลงเออ ก้าวในร่างกูไว้ลงลงเพลงในร่าง แต่ว่าไม่ได้ลงลุดเสียคน เพลงว่าเพื่อเนี่ยแกกูก็สนใจนั่น เพลงร่างเออ ได้ ก้าวหน้าเสียจริงตารางไทย มองทางไหนเห็นแต่กำแพงกัน ตึกเรือนนอนสวยหรู มองดูคล้ายตึกสองชั้นโรงหนังไม่มีมีแต่ทีวีกลางวันนั่นแหละเมืองสวรรค์ของคนต้องคดี โน่นแน่ในตอนขังหญิง แต่งตัวสวยพลิ้งงามดี อยู่บ้านเคยเป็นแม่สีเรือนขายยาบ้าไปติดคุกหลายปีผู้คุมเดินมาต้องยืนตรงทุกทีพวกหามเมคียังต้องเหลือบแลมอง โอ้ผักบุ้งร้อยปี แกงกินดีเหลือเกินพวกนักโทษทุกคน สัปปะดนนั่งกินกันเพลินผักบุ้งร้อยปีแกงกินดีเหลือเกินซดน้ำแกงกันเพลินจนลืมลูกลืมเมีย ก้าวหน้าเสียจริงตารางไทยมองทางไหนเห็นแต่กำแพงกัน ตึกเรือนนอนสวยหรู มองดูคล้ายตึกสองชั้นโรงหนังไม่มีมีแต่ทีวีกลางวันนั่นแหละเมืองสวรรค์ของคนต้องคดี โน่นแน่ในตอนขังหญิง แต่งตัวสวยพริ้งงามดี อยู่บ้านเคยเป็นแม่สีเรือนขายยาบ้าไปติดคุกหลายปีผู้คุมเดินมาต้องยืนตรงทุกทีพวกหามเมคียังต้องเหลือบแลมอง โอ้ผักบุ้งร้อยปี แกงกินดีเหลือเกิน พวกนักโทษทุกคน สัปปะดนนั่งกินกันเพลินผักบุ้งร้อยปีแกงกินดีเหลือเกินซดน้ำแกงกันเพลินจนลืมลูกลืมเมีย โอ้มใจได้หนูผักพวกมดคมแข็งปีนเละ มดคมน้อยมดนี่ก็มามกำเราแล้วผักพวกเลยมึงอันเออ อันมดนี่คมศิลปินเต็มตัวกูบอกมึงเถอะ ต่อจอดอ ศิลปินเต็มตัวนั่นแหละ มึงรู้เพื่อว่าศิลปินเต็มตัวผมไม่รู้เพื่อพี่น้องกูนี่ ซอยออกคุยเหลากันเล่าเรื่องมันยาวซอย วันก่อนนั้นมดคมก็อยู่ควายมวลชนเป็นจอจอดออยู่ควายลูกเสือชาวบ้านนู้ โอ้เป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้านนั่นเลย ทีนี้ไปคุกกันนัวแกการ์ตูนดู ก็คุกสามวันจบแต่ว่าห้าวันแล้วหมดคนไม่รบบ้าน ห้าวันไม่รบเออ มาถึงโม่ยิ่งโกรธปิดตู้ แม่นอนในห้องนอนกลางนอก จริงเหรอทำไมออกคำจริงกันแหละ แต่ถึงแต่ว่านะอาหมวดคมเรามีศิลปิน เต็มตัวกูบอก กระจายศิลปะให้เป็นประโยชน์ ใช้ศิลปะเป็นประโยชน์เพื่อ พอกำถึงเมียปุดตู้ช่วยกลอนนอนในห้องเขานอนนอกเลย ก็พี่น้องกูกูบอกแล้วศิลปินเต็มตัวนอนหวานั่ง คัดโจงหนงมือปาดหน้าผากหวานั่ง พอดีว่างั้นนั้น ย่างกิโลเคร้อยอะไรว่างั้นนะ อย่างแป้นเออหมดคมกับบ่าบดนั่ง เคยไม่ให้กูนอนไกลเลยกูไม่ตัดยางวะ อย่างว่าโลรอยโลห้าเมื่อกูไม่ตัดคอยเล่วะ นี่คนยิ่งจำใจเมียมึงเมียกูแล้วทองเออไอ้รังตาข้าวรังตานี้กว่าว่าไม่ยอม ไม่ยอมเออถ้าไม่เปิดตัวให้หมดข่มต้องไม่ตัดจริงอย่าง ใช่ ก็เปิดตัวให้เด้ โอ้ยเข้าไปนอนเออชาที่ละปายเป็นประโยชน์ ตั้งหน้ากาวตีซ่องยกขึ้นโลยัง พอตีซ่องหน้ากาดังกริง กะโมยิ่งปลุกว่า พี่คม พี่คมใช่ยกขึ้นตัดยาง ว่านั่งเหลาเถียนว่าเพื่อพอกูกันนัวกำจักทีแล้วไปไม่รอดคอยคำโปรกอันนี้ กูบาดอยู่ผ่านนั้นเลย เดี๋ยวกูเคนอยู่เหลืองหนึ่งจากคมนี้มึงเคนอย่างแรกทอง ทำกูเซฟทิ้งเร็ว ทำมึงเซฟเออ มึงบอกกันว่าคนเจอทองนี่เหยียบได้อย่าย่ำเออเคนชำระ พันเพื่อหมดคมทำมึงเพื่อวันก้อนหันซบเนี่ยแกซบคนตายนี่เออซบคนเป็นห้ามี นั่นเลย หันซบมันก็พอได้เลยอยู่กลางตาล่านั่นแกอยู่ข้างวัดไม้ กลางวัดไม้ตาล่าเออ หันซบกำนันว่าแม่กำนันตาย อ่ะหันนั่นก็รับนั่งโนราเต็มหันนี่แกวะ รับนั่งโนราเต็มหันเออ รับโนราเป็นซี่มากัน โนราเป็นซี่อาชีบางเดบานเราเออ โนราเป็นซี่เคยรับไปรับกูไม่รับพุทธซอย ก็ให้หลาสามเมื่อที่เมื่ออย่างว่าตั้งก็เจ้างานเลยเอานอก ว่าปลัดบ่อแล้วทำไม่ให้ แต่ว่าจนได้ ว่าจนได้เออไม่จริงกูว่า ใช่เห็นไปทำไมที่ชนข้างบ้านกูมันก้อนกูเขียนเจือยี่สิบว่าเจือ ไอ้ว่าก็ตั้งเห็ดแม่ไม่ได้บาทเดียว ว่าดีเผื่อโอ้ อย่าปันเพื่อแกว่าไม่ได้ ได้พี่เด้อเจอกูเขียนให้อันคนตายเร็วเพลงนี่ <laughs> ใช่ นี่ยังปันเพื่อแกมึงแขนหมดคมนักปันดี กูวัน โนราเป็นที่มันรำคือนั้นนะ บอกเสียงกลองโนราตุ้ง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  พวกแม่ครัวกันอ่าไปเล่นโนราหมด มีโรงครัวไม่เคยกูก็พลำพลำก็โรงครัวเลยไปจำพื้นโรงครัวหลักกันชน อยากไอ้ไอ้ว่ากันชน ปันเพื่อกันชนอ่ะตกข้าวมึงอยู่ที่จุดศูนย์แล้ว หลักกันชนมาถึงหลักหัวหมูหลักรอบหมา อ๋อหลักหัวหมูหวานรอบหลักกันชนเออถ้าหลักตีนหมูที่ตีนอ่ะไอ้นั่นปูวิน ว่ากันชนตีนปูวินนั่นเลย กูหลักไส้ซอปุ๋ย พาไปตั้งบนรถโนราเป็นซี่ไอ้คันนั้นเลยไอ้คันไม่แกเพิ่งออกไอ้คันแกขับสองคนนั้น รถยี่ห้ออะไรขับสองคนมารู้ยี่ห้ออะไรไหม แต่ว่าขับสองคนไม่รู้เชฟโรเลตหรือว่าโตโยต้ากูว่ารู้แต่ขับคือสองคนไม่สองคนเพื่อยุงพวงมาเลยไว้คนยุงปักตู้ข้างขวาไว้คนนึงใช่ปักตู้ล้นเลยอ่ะ เห็นไหมรถไม่ไม่นานเลยลูก กูกาวาโนราเหลือกตึงไอ้หยกชอบปุ๋ยขึ้นบ้ากว่าฟ้าทุกเบอร์ชอบบาทกูเออ เฉียดผมหมดคมทำแซบใช่มันหลักข้องโจรต่อมึงเละแก ขนาดพี่น้องก็ยังทำได้ หลักของหลักของกลางหลักของโจรต่อเออ ไอ้กูว่าโรเลยโนราบอกเหลือกตึงไอ้หยกขึ้นบ้า กาวว่าอย่างกันชนอยู่เลย ไปถึงบ้านอย่างโมยิ่งว่าน้องน้อง ลงมาล้างเดียวที่ป่าคว้านมากันเชี่ยงเลยเชี่ยงเลยกูว่า เชี่ยงว่ามูเออ กูว่าข้าวองน้ำเหี่ยวไม่จะตัดสุดเชี่ยงว่ายิ่งว่าพี่ล่วงท้อง ว่าใช่อ่ะเชี่ยงเพื่อมาเชี่ยงมาแล้ววะ ว่ามูหมายคืนนะ ไม่คุณใส่แทนมึงเล่ว่าป้า เออนี่เรื่องนี้ถ้าเรื่องจริงร้อยอะไรนะ แต่ใช่วอกนี่อ่ะ แม่มอกนู่นแล้ว